ก็สวัสดีทุกคนช่องของ BW TV ช่องดีๆที่มีพนูกับผมปภตะกมนะมันอยู่กับเกม Crisis Action นะกับ เอ่อการรีวิวกิจกรรมอัปเดต patch ใหม่นะ ก็ patch ใหม่ที่อัปเดตมานะมาวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนมิเอ้ยเดือนมกราปี หกสิบ นะครับผม ก็เลยเริ่มมานะ ก็ในระยะเวลากิจกรรมนะ ถ้าผลรวมการเติม ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง เราจะได้ Dark Knight หนึ่งถึงสาม วันนะครับผม แล้วได้อะไรเนี่ย เอช เอ็ม Master เหรอ คนอาจมีโอกาสได้ Dark ในถาวรนะ แต่ ก็ได้ยากนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เป็นภารกิจ เอ้ย อะไรนะ อันที่สองก็ยังเป็นลดราคาครึ่งเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของปืนอยู่นะ โอ้ พูดไม่ค่อยชัดช่วงนี้ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะ ก็ถ้าเติม สี่จุดเก้าเก้า เหรียญจะได้ Snowman Backpack ถาวรนะครับผม แล้วก็ในระยะเวลากิจกรรมถ้าผลรวมเติมเงินถึง เก้าจุดเก้าเก้า เหรียญจะได้ เอส เอฟ Super V ถาวรนะ ก็เป็นปืนคิด skin ใหม่นั่นเอง แล้วก็ในระยะเวลากิจกรรมจะได้เกลเฟิร์ม เอ้ย เติม สิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญจะได้เกลเฟิร์มถาวรนะ เป็นมีดนั่นเอง ใช่ เป็นมีดนะครับผม แล้วก็ เติม ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญนะ ก็จะได้ ยู ไนท์ หรืออย่าง ไนท์ ใช่ไหม เอ เค สี่ เจ็ด ถาวรไปเลยนะครับผม ส่วนกิจกรรมต่อไป มีไหม โอเคนะ ระยะกิจกรรมสำเร็จสองภารกิจแล้ว สมมติว่าเราทำเล่นเข้าเรากินเข้ามาในเกมแล้วเราทำ ภารกิจได้สองภารกิจจะได้ปืน แอล เอส ดับเบิลยู นะสองวันนะ แล้วจะได้ อะไรสักอย่างนะหกภารกิจไม่รู้เหมือนกัน ต่อไปก็ เอ่อ อันนี้มันไม่ค่อยสนใจละ โอเคนะ เรามาดูปืนกันดีกว่า ปืนผมไม่ได้เติมนะแกบอกเลย เราจะมาดูหมวดหมู่ของมีดก่อนนะครับผม หมวดหมู่ของมีดนะนี่ครับผม มีดนี้มีโจมตีเสียหายเนี่ยเจ็ดสิบแปดเลยนะ ก็เป็นมีดตอนนี้ก็เป็นมีดที่แรงสุดในเกมแล้วพูดง่ายๆนะมีดนี้นี่ครับผม แต่โจมตีเร็วนั้นแค่สี่สิบนะ ระยะยิงหกสิบสองนะ ก็ระยะการฟันหกสิบสองนะ มีโจมตีเคมีสองหลอดเลยทีเดียวนะครับ นี่เราโจมตี ได้มาศูนย์นะ แล้วก็อัพอีกต้องใช้แต้มเกรดสองแสนนะ ถึงจะมีโจมตีฮีโร่ เอ้ย โจม ฮีโร่โจมตีนะ เก้าสิบแปดนะครับผม เติมเจ็ดร้อยนะ ส่วน เอ่อ คิดใช่ไหม คิดปืนคิด อยู่ไหนเอ่ย อยู่ในนี้สิ นี่คิดเนี่ย นี่เป็น เอ เอส Super V นะ เติม สามร้อย สามร้อยกว่าบาทนะ จะได้นะครับผม สำหรับใครได้ก็จะไปเติมกันเลยนะ สำหรับใครอยากได้ก็เติมกันนะ ผมไม่อยากได้นะครับผม ส่วนต่อไป หาแป๊บ เอ่อ อยู่ไหนวะเนี่ย ไม่ใช่ หาสักครู่นะครับ เอออยู่ไหนเนี่ย โอ้โหโทษนะที่เงียบไปคือไม่รู้จะพูดอะไรนะครับผม โอเคนี่มีดเนี่ย มันดูมีดทำไมเราโอตกใจ เราต้องดูอะไรนะ นี่ไงโอ้นี่ครับผม ยู นะ เอส เอ เค สี่ เจ็ด นะ ก็ได้มีสามสิบสามนะเท่าออนไลน์ผมเลยนะความเร็วยิงก็แปดสิบเก้านะก็ออนไลน์เท่าไหร่ไม่รู้นะระดับแม่นยำเจ็ดสิบสอง เสถียรภาพเสถียรภาพแปดสิบเก้านะวิ่งสามสิบเจ็ดนะ เกาะสี่สิบนะระยะยิงหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับผม กระสุนสามสิบสี่นะทับหกสิบแปดก็ถือว่าเยอะอยู่พอตัวนะโจมตีฮีโร่ถ้าอัพก็จะมีสองร้อยยี่สิบเก้าก็อยู่นะก็ถือว่า ใช้ได้เกียรติสองแสนเลยเหรอ เอ้ยสองล้านนะ นะโอ้โหเป็นไงที่แบบ โคตรสิ้นเปลืองบอกเบอร์แล้วดูอร่อยผมสิ อร่อยดูจ๋อ อาจจะ นี่อร่อยนะ ก็รู้แล้วจะลักษณะแล้วนะครับผม ก็ ผมว่าเติมในช่วงของอร่อยจะดีกว่านะอร่อยเติมแค่เจ็ดร้อยนั้นเติมตั้ง ยี่สิบเก้าเหรียญตกเท่าไหร่วะ ก็ประมาณพันเจ็ดกว่าเอ้ย พัน พันกว่านะครับผมยี่สิบเก้าใช่ไหม ยี่สิบเก้าใช่ไหมจ๊ะ ในยี่สิบเก้าก็ตกประมาณพันกว่าบาทนะครับผม โอเคเดี๋ยวดูส่วนของมีดผมก่อนนะมีดนั้นใหม่ความเร็วสี่สิบใช่ไหม ผมนะฮะความเร็วหกสิบสองนะ มันอาจจะฟันช้าหน่อยนะมีดนั้นแต่ก็แลกมากับความแรงที่แบบ เฉียงแรงมากนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับใครเออใช่นะเรื่องที่แบบว่าอยากมาเล่นกับผมนะผมจะเล่น เล่นทุกวันแหละแต่จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะเล่นสองทุ่มขึ้นไปนะส่วนวันเสาร์อาทิตย์นี่ อาจจะตอนเที่ยงนะครับผมเสาร์อาทิตย์นะสำหรับใครอยากเล่นกับผมก็ได้แอดผมได้มานะแต่ต้องบอกชื่อใต้คลิปก่อนนะครับผมถึงผมจะรับแอดนะถ้าไม่งั้นผมไม่รับแอดนะก็เช่นพวกนี้นะครับผม เต็มนะ ถ้าผมเอ่อเพิ่มเต็มนะแต่ผมไม่รู้จัก ก็เลยไม่รับนะครับผม สำหรับใครที่อยากเพิ่มเพื่อนผมก็บอกชื่อตัวเองใต้คลิปด้วย ใต้คลิปของผมนะครับผมผมจะได้กดรับได้ถูกนะครับ โอเคนะสำหรับการ มาแถลงมาบอกเกี่ยวกับการอัปเดตแพทใหม่ก็ จบกันเพียงเท่านี้นะสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดแชร์ผมด้วยนะแล้วเจอกันใหม่พ่อหนุ่มหน้ามนต์ไม่สายใจบาย